God always loves you. God is always good.
พระเจ้าเนี่ยยังไงรักคุณอยู่แล้ว พระเจ้าก็ตั้งใจจะช่วยคุณจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณเสมอ
And God never, ever gives up on you.
และพระเจ้าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งคุณไป
But we do have to learn the ways of God.
แต่อยากจะหนุนใจให้เรากลับมาเรียนรู้วิธีของพระเจ้าดี กว่า
And we do have to listen to the wisdom of God.
แล้วก็ฟังทำตามสิ่งที่สติปัญญาพระเจ้าสอนเรา
Right? I want you to really get this. When we follow the wisdom of God, we enjoy God's protection.
ผมอยากจะให้คุณเข้าใจตรงนี้จริงๆว่าเมื่อคุณเนี่ยทำตามสติปัญญาของพระเจ้า คุณจะเห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้น
Well, good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that you're having a good week so far by the grace of God.
เราก็หวังว่าโดยพระคุณของพระเจ้าทำให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีๆในสัปดาห์นี้นะครับ
And let's thank God for another day, another opportunity to grow in Him through His Word.
เราอยากจะให้เราได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสสำหรับเวลาที่เราเองจะได้เติบโตมากขึ้นในพระองค์
Also want to remind you again about our Emmaus Bible course online.
เราเองก็อยากจะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับหลักสูตร Emmaus ออนไลน์
Registration will be open very soon for the term to start in January 2026.
การลงทะเบียนก็จะเปิดในเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะว่าชั้นเรียนต่อไปที่เราจะเรียนด้วยกันเนี่ยเป็นปีหน้าคือปี 2026 เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม
Every subject is designed to help you grow in faith and your identity in Christ.
เพราะว่าทุกๆวิชานั้นถูกออกแบบเอาไว้เพื่อจะทำให้คุณนั้นได้เติบโตมากขึ้นในพระเยซูคริสต์ในตัวตนใหม่ของคุณ
I tell you what, we guarantee that every subject will equip you
เรารับประกันเลยว่าทุกๆวิชาเนี่ยจะเป็นการตระเตรียมคุณ
to truly live in victory and in God's purpose for your life.
ที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตในแผนการของพระเจ้าในชัยชนะในจุดประสงค์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ให้กับ คุณ
So get ready, sign up, and study with us.
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับที่จะลงทะเบียนแล้วก็จัดเวลาที่จะมาเรียนในหลักสูตรนี้ด้วยกันกับเรา
You can find all the details through the information up on the screen right now.
คุณสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่องทางต่างๆที่เราขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนี้นะครับ
All right, this week we're talking about ways God protects us.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการปกป้องของพระเจ้า
The Bible tells us that this world is a fallen world.
พระคัมภีร์บอกให้เราได้รู้ว่าโลกใบนี้เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรม
Sin has entered this world from the fall of Adam.
เความบาปก็ได้เข้ามาในโลกนี้เพราะว่าการทำผิดของอาดัม
Darkness surrounds us, evil surrounds us.
ความมืดความชั่วร้ายต่างๆมันก็อยู่รอบตัวเรา
Deception surrounds us.
การหลอกลวงต่างๆก็อยู่รอบตัวเรา
And the scripture clearly shows us that picture by saying that the devil walks around like a roaring lion, seeking whom he may destroy.
ในข้อพระคัมภีร์ก็เปิดเผยให้เราได้เห็นว่ามารเนี่ยมันดุจสิงห์คำรามคอยวนเวียนอยู่ว่ามันจะสามารถกัดกินใครได้บ้าง
Now, even though we recognize these dangers and evil that surrounds us in this world,
ถึงแม้ว่าเราจะรู้ถึงความอันตรายสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราในโลกนี้
we can find comfort and build confidence in the Word of God.
แต่เราก็ยังสามารถที่จะมีความมั่นใจมีกำลังใจที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าได้
Because the Word of God reveals to us God's desire and will and plan to protect us.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าก็เปิดเผยให้เราได้เห็นว่าเป็นความต้องการเป็นแผนการเป็นหัวใจของพระเจ้าที่อยากจะปกป้องเรา
But we have a part to play in order to experience this protection in our lives as well.
แต่ว่าในส่วนของเราก็มีบางอย่างที่เราจำเป็นต้องทำด้วยเพื่อเราจะได้เห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้น
So we're talking about one of the ways God protects us is through the wisdom of His Word.
เราก็ได้พูดไปแล้วว่าวิธีหนึ่งที่พระเจ้าใช้ในการปกป้องเราก็คือสติปัญญาที่อยู่ในถ้อยคำของพระองค์
Yesterday we learned how we must listen to wisdom in order to enjoy protection.
เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้กันไปว่าเราจำเป็นจะต้องฟังสติปัญญาของพระเจ้าทำตามสติปัญญาของพระองค์เพื่อเราจะได้เห็นความปลอดภัย
If we look at the Bible, I think it is not smart for us to say, I can do anything I want to do and God will still protect me.
ถ้าเราเป็นคนที่ศึกษาพระคัมภีร์อ่านจากในพระคัมภีร์มันก็คงจะไม่ฉลาดที่เราจะบอกว่าจริงๆฉันอยากจะทำอะไรก็ได้เพราะยังไงพระเจ้าก็มีหัวใจอยากปกป้องฉันอยู่แล้ว
Actually, did you know that we can get out of God's protection?
หลายๆครั้งที่เราเองแหละเป็นคนออกนอกการปกป้องของ พระเจ้า
I'm not talking about God withdrawing His protection from our lives.
ผมไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าดึงการปกป้องของพระองค์เนี่ยออกไปจากชีวิต เรา
But we put ourselves in a place where, we open the door for the enemy in our lives.
เพียงแต่ว่าเราออกนอกการปกป้องของพระเจ้าและเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ศัตรูเนี่ยสามารถจะโจมตีเราได้ ง่ายๆ
Now, if you have experienced that in your life, don't be hopeless.
แต่ถ้าคุณเองเคยทำอะไรแบบนี้มาในชีวิตก็อย่าเพิ่งรู้สึกท้อใจ
If because of your wrong decisions or by being in the wrong place, you have seen negative fruits in your life,
อาจจะเป็นเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ดีก็เลยทำให้คุณน่ะได้เห็นผลที่ไม่ดีในชีวิต
Don't let the devil lie to you that God has stopped loving you.
ก็อย่าไปหลงเชื่อในคำโกหกของมารว่าพระเจ้าไม่รักคุณแล้ว
Or it's too late in your life for God's plan to work out.
หรือว่ามันคงสายไปแล้วแหละสำหรับชีวิตของคุณที่แผนการของพระเจ้าจะสำเร็จลง ได้
God always loves you. God is always good.
พระเจ้าเนี่ยยังไงรักคุณอยู่แล้วพระเจ้าก็ตั้งใจจะช่วยคุณจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณเสมอ
And God never, ever gives up on you.
และพระเจ้าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งคุณไป
But we do have to learn the ways of God.
แต่อยากจะหนุนใจให้เรากลับมาเรียนรู้วิธีของพระเจ้าดี กว่า
And we do have to listen to the wisdom of God.
แล้วก็ฟังทำตามสิ่งที่สติปัญญาพระเจ้าสอนเรา
Right? I want you to really get this. When we follow the wisdom of God, we enjoy God's protection.
ผมอยากจะให้คุณเข้าใจตรงนี้จริงๆว่าเมื่อคุณเนี่ยทำตามสติปัญญาของพระเจ้าคุณจะเห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้น
Let's read Proverbs 2, 10 to 11.
ให้เราอ่านในสุภาษิตบทที่2ข้อ10ถึงข้อ11
It says, when wisdom enters your heart and knowledge is pleasant to your soul, discretion will preserve you, understanding will keep you.
เมื่อสติปัญญาเข้ามาในใจเจ้าและความรู้เป็นที่ชอบใจแก่จิตวิญญาณของเจ้าความสุขุมจะปกป้องเจ้าความเข้าใจจะรักษาเจ้าไว้
Now notice again, in order to enjoy protection, there are some things we must do with the wisdom of God.
ให้เราสังเกตดูอีกทีหนึ่งจากข้อนี้ว่าในการที่เราจะเห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้นมันก็มีสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ ด้วย
Now look at verse 10 again. It says, we must allow wisdom to enter our hearts.
ในข้อที่10บอกว่าเราจะต้องอนุญาตให้สติปัญญาเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจเรา
And to be honest, there are many Christians who don't give wisdom that opportunity in their life.
ด้วยความจริงใจเลยนะครับคริสเตียนหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้โอกาสกับสติปัญญาที่จะเข้ามาในชีวิต
They allow all these things of the world to enter into their heart.
แต่เขาเนี่ยเปิดประตูกว้างให้สิ่งต่างๆในโลกนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวใจของเขา
And that's one of the reasons why we don't see or experience God's protection.
และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเป็นทางหนึ่งว่าทำไมเราถึงไม่ได้เห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้น
See, the scripture is very simple, very clear. Wisdom must first enter our hearts.
ข้อพระคัมภีร์พูดชัดเจนแล้วก็คือชัดเจนมากๆอะว่าสติปัญญาจำเป็นจะต้องเข้ามาอยู่ในใจของเรา
Now remember, every one of us, we hold the authority and the responsibility to open the door or close the door of our heart.
อย่าลืมนะว่าเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิอำนาจมีความรับผิดชอบว่าเราอยากจะเปิดประตูในใจของเราหรือว่าปิดประตูในใจของเราก็ได้
It's up to us, really.
จริงๆแล้วทุกอย่างมันขึ้นกับเรา
And so we must open our heart to the wisdom of God.
ดังนั้นเราควรที่จะเลือกเปิดประตูให้กับสติปัญญาของพระเจ้าเข้ามาในใจของเราดีกว่า
Well, that means that we must open our heart to the Word of God.
นั่นก็หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเปิดใจให้ถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
And then he says, and when knowledge is pleasant to your soul.
และความรู้เป็นที่ชอบใจแก่จิตใจของเจ้า
What it means is we must delight in knowing and growing in the Word of God.
เราควรจะเป็นคนที่แบบ มีความปิติยินดี มีความชื่นชอบที่จะมีความรู้ที่จะเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Studying the Word of God must become our passion, must become our delight if we're going to enjoy God's protection.
การศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ามันควรจะเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบที่จะทำเป็นประจำทุกๆวัน เพื่อเราเองจะได้เห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้น
Now notice a promise in verse 11, discretion will preserve you.
ให้เราดูคำสัญญาในข้อที่ 11 บอกว่าความสุขุมจะปกป้องเจ้า
Preserve you. You can be protected from the evil and the deception that surrounds you.
ดังนั้นคุณสามารถจะได้รับการปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายจากอันตรายจากสิ่งไม่ดีที่อยู่รอบตัวคุณได้
And then it says, understanding will keep you.
และบอกว่าความเข้าใจจะรักษาเจ้าไว้
You know, that's a definition of wisdom, by the way. Or rather, I would say the result of wisdom.
ตรงนี้เนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสติปัญญา
You know, when wisdom enters our heart, what happens? We understand things.
คุณรู้ไหมว่าเมื่อสติปัญญาได้เข้ามาในใจของเราก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ
We understand life.
เราก็จะเข้าใจเกี่ยวกับชีวิต
And that will tremendously help us to make good choices and walk in the path God has for us.
และมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้น และทำให้เราได้เดินอยู่ในเส้นทางของพระองค์
Let me give you an example that all of you will easily understand.
ผมอยากจะยกตัวอย่างหนึ่งให้คุณฟังนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนน่าจะเข้าใจ
People fall in love with someone.
ก็อาจจะมีว่าคนคนนี้เนี่ยหลงรักคนคนนี้อยู่
And falling in love is a great feeling. We all, glorify falling in love.
คือการหลงรักใครสักคนหรือความรักมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายกย่องความรัก
And that's okay. It's a beautiful thing to fall in love.
ก็ไม่เป็นไรการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่ผิด
But did you know that in order for that relationship to really go in the direction God has planned,
แต่คุณรู้ไหมว่าการที่ความสัมพันธ์ตรงนั้นจะสามารถก้าวไปสู่แผนการของพระเจ้าเส้นทางของ พระองค์
it should be more than just feelings of falling in love.
มันก็คงจะต้องมีอะไรบางอย่างแค่มากกว่าความรัก
There must be understanding that will strengthen that relationship.
มันจะต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันเพื่อจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเข้มแข็งขึ้น
We must understand life according to God's plan.
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตตามแผนการของ
Right?
พระเจ้า
We must understand identity.
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวตน
We must understand purpose.
เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์
We must understand spiritual growth.
เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับการเติบโตมากขึ้นกับ ชีวิตทางฝ่าย
You see,
วิญญาณ
this is what the wisdom of God reveals to us.
นี่คือสิ่งที่สติปัญญาของพระเจ้าเปิดเผยกับ เรา
When we understand these things,
เมื่อเราเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้
it'll help us in our relationships.
ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของเราตรงนี้มันดีขึ้น ได้
That's why so many people fall in love
ผู้คนมากมายอาจจะรักกัน
and they pursue a relationship,
แล้วก็มุ่งแสวงหาที่จะสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไป
but they don't give importance to the wisdom of God.
แต่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสติปัญญาพระเจ้า
And so they don't understand many things about that kind of relationship.
มันก็เลยทำให้ ทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจอีกหลายๆเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรง นี้
And instead of being a blessing, that relationship ends up destroying each other.
แต่แทนที่แต่ละคู่หรือว่าแต่ละคนจะเป็นพระพรให้กับซึ่งกันและกันกลับกลายเป็นว่าทำลายความสัมพันธ์ตรงนี้ไป
So what the scripture is telling us is this: when we understand things through the Word of God, the wisdom of God,
สิ่งที่พระคัมภีร์บอกกับเราตรงนี้ก็คือเมื่อเราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆของพระเจ้า
that understanding becomes our protection.
ความเข้าใจตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับการปกป้องไปด้วย
I want to read two more scripture that we are all familiar with in this point here.
ผมก็อยากจะอ่านอีกสัก2ข้อพระคัมภีร์ซึ่งอาจจะคุ้นเคยแล้วก็สอดคล้องกันกับสิ่งที่เราแบ่งปันตรงนี้
2 Timothy 3:16 to 17 says, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness.
ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อ16ถึงข้อ17ได้บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์สำหรับคำสอนสำหรับการตักเตือนสำหรับการแก้ไขสำหรับการสอนในความชอบธรรม
And then it says, so that the man of God can be thoroughly equipped for every good work.
แล้วหลังจากนั้นในข้อ17บอกว่าเพื่อคนของพระเจ้าจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์เตรียมพร้อมสำหรับการงานที่ดีทุกอย่าง
So God gave us His word.
พระเจ้าให้ถ้อยคำของพระองค์กับ เรา
It says to profit us
เพื่อเป็นประโยชน์กับเรา
for doctrine.
สำหรับการสอน
All right, so that we can know what to believe.
เพื่อเราเองจะได้รู้ว่าเราควรจะเชื่ออะไร
It also reproves us,
และเพื่อเป็นการตักเตือนเรา
corrects us,
เป็นการแก้ไขเรา
instructs us to walk in the right path.
เป็นการสอนให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตในเส้นทางที่ถูก ต้อง
It said, this is the wisdom of the Word of God.
นี่คือสติปัญญาที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's how we enjoy God's protection in our lives, through His wisdom.
และนี่ก็คือวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราได้เห็นการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตของเราคือผ่านทางการทำตามสติปัญญาของพระองค์
In Psalms 119, 105, it says, your word is a lamp to my feet and a light to my path.
ในสดุดีบทที่119ข้อ105ได้บอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นโคมให้แก่เท้าข้าพเจ้าและเป็นความสว่างให้แก่ทางของ ข้าพเจ้า
And so what it means is that we have this privilege to walk, to be able to walk in a path that does not destroy us.
ตรงนี้เนี่ยกำลังบอกกับเราว่าเราได้รับสิทธิพิเศษนะในการที่จะเดินไปในเส้นทางที่มันจะไม่มีอันตรายหรือว่าไม่มีการทำร้ายเราได้
But to see that path and to walk in that path, we need light.
แต่ในการที่เราจะเดินไปในเส้นทางนั้นหรือว่าเห็นเส้นทางได้นั้นเราจำเป็นจะต้องมีความสว่างก่อน
And what gives us that light is the Word of God.
และอะไรที่จะเป็นความสว่างให้กับทางเดินของเราก็คือถ้อยคำของ พระเจ้า
Let me finish by saying this. You need to understand that God's Word and God's wisdom cannot be separated.
ผมก็อยากจะจบตรงนี้ด้วยการ พูดตรงนี้ให้คุณเข้าใจก่อนว่าถ้อยคำของพระเจ้ากับสติปัญญาของพระองค์เนี่ยยังไงก็ต้องไปควบคู่กันเสมอไม่สามารถจะแยกจากกันได้
So by receiving the wisdom of God, we can enjoy God's protection.
การที่เราเนี่ยเชื่อตามสติปัญญาของพระเจ้าทำตามสติปัญญาของพระเจ้าเราก็จะได้เห็นการปกป้องเกิดขึ้น
Well, thank you for joining us today, and we will see you again tomorrow. Have a blessed day.
ก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรานะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ